งานแห่นาค หมู่ 5 ตำบลน้ำก้อ นี่ครับ อยู่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ จัดโต๊ะเลยครับ เข้าร่มเลย โอ้ ตรงนี้ <laughs> เย็นแล้วครับผม เย็นแล้ว
ยกไปหนานะแม่
โฮมดีอีกต่างหาก นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ งานแห่นาคนะ แต่เขาจะแห่ช่วงบ่าย ตอนนี้ก็มีโต๊ะจีนด้วย จัดกันก่อน คนข้างในเยอะครับ นู่นฮะ งานแห่นาค หมู่ 5 ตำบลน้ำก้อ นี่ครับ อยู่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ จัดโต๊ะเลยครับ เข้าร่มเลย โอ้ ตรงนี้ <laughs> เย็นแล้วครับผม เย็นแล้ว
ยกไปหนานะแม่
โฮมดีอีกต่างหาก นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับงานแห่นาคนะแต่เขาจะแห่ช่วงบ่ายตอนนี้ก็มีโต๊ะจีนด้วย จัดกันก่อน คนข้างในเยอะครับ นู่นฮะ สวัสดีครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันแห่นาควันที่19เมษายนนะครับผมนะ ก็เมื่อกี้นี้ก็อัปโหลดมาให้ดูนะครับความสนุกสนานแล้วก็ดนตรีความบันเทิงนะครับผมนะตอนนี้ได้เวลาแห่นาคแล้วครับผมประมาณบ่ายๆแล้วครับผมนะ เดี๋ยว จะอัปโหลดมาให้ดูนะครับความสนุกสนานนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับผมนะ เนาะ นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ บ่ายกว่าๆแล้วนะครับผมกำลังตั้งขบวนแห่นาคกันแล้วครับผม นะ ใครที่อยู่พื้นที่นะครับผม เขตลมสักน้ำกอนะครับผมนะเขตลมสักน้ำกอนะครับผมแถวน้ำกอนะครับผมอยู่แถวน้ำกอ เดี๋ยวมีการแห่นาคนะครับผมตอนนี้นะ พอขาก็เริ่มตายมีแล้วครับผมกินไปซ่องบกหน้ากระแดง โอเคครับตอนนี้กำลังเริ่มตั้งขบวนแห่แล้วครับผมนะ มื้อนี้ก็อัปโหลดมาให้ดูนะครับผมนะ คือวิถีชีวิตของคนขายไอศครีมนะครับผม ขายไอศครีมไปพร้อมนะครับผมนะในช่วงเดือนเมษายนแห่นาคนะครับผม นะก็หน้าร้อนก็ เข้าคำโบราณเขาว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะก็ช่วงนี้ก็งานเยอะนะครับผมก็ นะครับก็ขายของ โอเคครับผมนะเดี๋ยวจะอัพโหลดมาให้ดูเป็นต่อเนื่องนะครับผมสวัสดีครับผมทีนี้ภาพที่ตัดไปก็คือลูกค้ามาซื้อไอศกรีมนะครับผมนะก็ขออภัยเลยครับผมที่ บ่ได้ถ่ายให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือว่า ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับผมนะแล้วก็บ่มีคนถ่ายให้เนาะโอเคครับผม ก็ ตอนนี้เขากำลังตั้งขบวนกันแห่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกับบรรยากาศนะครับ การแห่นาคในช่วงเดือนเมษายนครับผมนะ โอเคนะครับผม <laughs> ครับผมครับ นี่กำลังร้อนระอุนะครับผมก็ ขบวนแห่นาคกำลังสนุกสนานนะครับ ไม่เหมือนกับร้อนเลยวันนี้ เดี๋ยวให้ดูเบื้องหน้าดีกว่ากำลังเพาะๆกำลังมวนๆเลยครับผม นี่ดูเลยครับดูบรรยากาศแล้วครับผม เอาละร้อนระอุตอนนี้ประมาณสักบ่าย เกือบบ่ายสองแล้วครับผม อันนี้คือขบวนแห่นาคของนาคอ้นนะครับ หมู่5ตำบลน้ำก้ออำเภอลมสักนะครับผมนะ ซึ่ง จัดโต๊ะจีนตั้งแต่เช้านะครับผมแล้วก็สวดอภิธรรมแล้วก็ปลงผมอะไรนะต่างๆ เสร็จเรียบร้อยบ่ายๆก็แห่นาคนะครับผม อันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับผมซึ่งมา แห่ขบวนด้วยนะครับผมบรรยากาศร้อนมากครับผม เดี๋ยวดูเบื้องหน้าต่อไปครับผม